รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมครับ วันนี้รายการรากแก้วศาสนทายาทจะพาท่านผู้ชมไปร่วมสัมผัสบรรยากาศการบิณฑบาตในวันนี้ครับ แต่จะเป็นที่ใดนั้นเราลองไปตามชมพร้อมกันเลยครับ ใช่แล้วครับ ที่นี่คือบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน หรือบริษัท SCG นั่นเอง เป็นบริษัทชั้นนำของประเทศไทยอีกบริษัทหนึ่ง ที่มักมีกิจกรรมที่เป็นกุศลอยู่อย่างต่อเนื่อง ซึ่งในวันนี้ก็ได้นิมนต์กลุ่มของหลวงพี่ภานุกับน้องๆสามเณรและแม่ชีน้อยมาฉันเช้าและบิณฑบาตภายในบริษัท SCG ในวันนี้ครับ ก่อนจะเริ่มฉันก็ทำสมาธิหลับตาทำใจให้สงบพิจารณาอาหารที่จะฉัน จากนั้นก็เริ่มฉันกันได้เลยครับ พอฉันเสร็จแล้วก็ตั้งแถวรอรับบิณฑบาต ซึ่งในตอนแรกพวกเราคิดว่าคนมาใส่บาตรนั้นน่าจะไม่เยอะ แต่พอเดินเข้ามาในสถานที่ที่เขาจัดรอรับบิณฑบาตนั่นเอง ก็รู้เลยครับ โอ้โห ผู้คนจำนวนมากเปี่ยมไปด้วยศรัทธา มีจำนวนมากแบบสุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียวครับ เป็นภาพที่น่าประทับใจและน่าปลาบปลื้มเป็นที่สุด ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ สาธุ ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นที่จะต้องให้น้องๆนั่งรับบิณฑบาตเพื่อความสะดวกและเรียบร้อยในการรับบิณฑบาต สาธุสาธุ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ หลังจากกลับมาจากสถานที่บิณฑบาตแล้ว น้องๆก็ได้เตรียมตัวเรียนต่อในห้องเรียนพุทธศาสตร์ ซึ่งวันนี้น้องๆจะต้องเรียนภายนอกอาคาร ซึ่งก็คือในสวนเกษตรครับ แล้วในวันนี้น้องๆจะต้องเรียนเกี่ยวกับอะไรกันนะ
ครูจะมาสอนเริ่มตั้งแต่การทำที่อยู่เขาเห็นไหมฮะ เห็นที่อยู่ ครูใช้ขี้วัวนมเพราะขี้วัวนมมันมีซากพืช ไส้เดือนเราเห็นไส้เดือนในธรรมชาติเขาอยู่ในดินใช่ไหมฮะ และดินมีอะไรรู้หรือเปล่าฮะดินมี ซากพืชที่ทับถมกัน
อ๋อ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวีรบุรุษแห่งแผ่นดิน ที่น้อยคนนักมักจะไม่ให้ความสนใจ นั่นก็คือไส้เดือนนั่นเองครับ น้องๆแต่ละท่านดูตื่นเต้นกับการสัมผัสบ้านของไส้เดือนกันมากทุกๆคนเลยครับ เราลองไปชมบรรยากาศการสร้างบ้านให้กับน้องๆไส้เดือนกันดีกว่าครับ ว่าจะสนุกสนานและเลอะเลอะเทอะเทอะกันขนาดไหน เราลองไปชมบรรยากาศการสร้างบ้านให้กับน้องๆไส้เดือนกันดีกว่าครับ ว่าจะสนุกสนานและเลอะเลอะเทอะเทอะกันขนาดไหน เป็นยังไงกันบ้างครับกับฮีโร่แห่งผืนดินของพวกเรา ต้องขออนุโมทนาบุญกับวิทยากรจิตอาสา ที่อุตส่าห์สละเวลามาถวายความรู้ให้แก่น้องๆในวันนี้ครับ
ค่ะก็น่ารักนะคะเห็นสามเณรบวชกันสามเณรบางรูปแม่ชีบางรูปนี่บวชหลายปีแล้วเนาะ 2-3 ปีอย่างปีที่แล้วปีก่อนนั้นก็บวชน่ารักมากเลยค่ะก็ได้รู้จักอย่างน้อยก็ศีลห้านะคะก็ได้สวดมนต์ภาวนาได้รู้จักการเสียสละอย่างการตื่นแต่เช้าที่ต้องมาบิณฑบาตเนี่ยนะก็เป็นการเสียสละอย่างเด็กสมัยนี้ก็อยู่บ้านเล่นเกมแต่ว่านี่เป็นการเสียสละที่น่ารักมากเลยค่ะก็ชื่นชมแล้วก็ขออวยพรให้น้องสามเณรน้องแม่ชีนะคะทำภารกิจที่จะไปธุดงค์ต่างจังหวัดแล้วก็ได้นำความรู้เนี่ยค่ะที่ได้มาจากการที่มีวิทยากรมาถวายความรู้หลายๆอย่างเนี่ยนะคะนำไปเผยแพร่ที่ต่างจังหวัดแล้วก็ได้ประโยชน์เพิ่มเติมไปตรงนั้นด้วยค่ะก็ขออวยพรให้น้องเณร น้องแม่ชีมีความสุขกับการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปค่ะ
ของผมก็อวยพรให้น้องเขานำความสุขที่เรานำให้น้องเขาแล้วน้องก็ให้ความสุขผมกลับมา ถ้าไปส่งต่อเท่านี้ผมก็มีความสุขแล้วฮะ แค่นี้ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ในวันนี้เราได้ รับเกียรติจากน้องสามเณร ซึ่งเป็นน้องสามเณรที่เด็กที่สุดในรุ่น นะครับก็ได้แก่น้องสามเณรปันปัน และน้องสามเณรบิ๊กนะครับ ทั้งคู่ได้เป็นน้องสามเณรที่มีอายุ น้อยที่สุดในรุ่นคือ7ขวบและ8ขวบนะครับ สำหรับวันนี้หัวข้อ
8และ8 หรือเปล่าครับ
ครับ
8และ 8
สำหรับวันนี้หัวข้อที่เราจะมาคุยกันก็คือ ความรับผิดชอบของน้องสามเณรนะครับ สามเณรปันปันครับ
ครับ
ทำไมน้องสามเณร ปันปันถึง ได้มาบวชที่นี่ครับ
ผมเห็นมีคนหนึ่งเขามาบวชนะครับ ผมก็เลยอยากลองดูว่าการบวชมันจะง่ายหรือยากขนาดนั้นครับ
การบวชจะง่ายหรือยากขนาดไหนแล้วตอนนี้ยากหรือยังง่ายอยู่ครับ
ทั้งคู่เลยครับ
ทั้งคู่เลยนะครับ
ไม่ยากไม่ง่ายครับ
ถ้าง่ายนี่ง่ายยังไงเอ่ย
ยากง่ายตรงที่ว่าแบบมันผมชอบตรงที่ว่าได้มีการพักผ่อนเยอะแต่ในจริงๆแล้วมันไม่ค่อยมีการพักผ่อนเท่าไหร่
อ๋อไม่ค่อยมีการพักผ่อนเลยพระอาจารย์สอนเยอะเกิน
ไม่หมายถึงจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดเป็นวัดจริงๆอะครับก็จะแบบประเภทแบบ ไม่ค่อยมีการพักผ่อนอะครับ
อ๋อแล้วสำหรับความยากล่ะครับความยาก
ความยากตรงที่ว่าผม
ยังไม่เคยบวช
จีวร ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมจีวรไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
อ๋อห่มจีวรยังไม่ค่อยเป็นโอเคนะครับแล้วน้องสามเณรบิ๊กล่ะครับ ทำไมถึงได้มาบวชลูก
บวช
บวชเพื่อ
เพื่อ
อะไรให้พ่อแม่ อยากให้พ่อแม่ภูมิใจถึงมาบวชใช่ไหมครับ เราอยากให้พ่อแม่ภูมิใจถึงมาบวชใช่ไหม
ครับ
แล้วเรามาบวชเราได้อะไรบ้างเอ่ยได้ทำอะไรต่างๆไหม
ได้ฝึกฝนครับ
อะไรนะครับผม
ฝึกฝนครับ
อ๋อฝึกฝนโอ้น้องสามเณรบิ๊กได้ฝึกฝนเกี่ยวกับการตื่นเช้าขึ้นใช่ไหมครับการตื่นเช้าการได้ทำอะไรของตัวเองมากขึ้นใช่ไหมลูก อยู่บ้านได้ทำไหมครับอยู่บ้านได้ทำไหมเอ่ย
ไม่ครับ
อยู่บ้านไม่ค่อยได้ทำแล้วน้องสามเณรปันปันครับอยู่บ้านได้ทำอะไรเองบ้างเอ่ย
ก็ประเภทแบบตื่นเองอะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คุณ ตอนเวลาไปโรงเรียนจะตื่นประเภทแบบตี 5 6 โมงอะครับ
อ๋อตี 5 6 โมงแล้วเคยได้ซักผ้าเองไหมครับ
ไม่เคยนะครับ
อยู่นี่ได้ซักเองหรือยัง
ได้ซักเองเหรอครับ
แล้วน้องบิ๊กอยู่นี่ได้ซักเองหรือยังครับ
ได้ซักเองแล้วครับ
อ๋ออยู่นี่ได้ซักเองนะครับก็การที่น้องสามเณรได้มาบวชเนาะได้เป็นการฝึกฝนให้รับผิดชอบสิ่งต่างๆ ที่เราอยู่ในขณะที่เป็นสามเณรใช่ไหมครับ
เออ
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เราได้ฝึกฝนเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่เคยทำใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
บางครั้งเราก็ไม่เคยทำให้พ่อแม่
ครับ
ที่เช่นอะไร
ซักผ้าครับ
ที่เช่น ซักผ้าเราก็ยังไม่เคยทำเราก็ได้มาทำที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
การเดินบิณฑบาตใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็ไม่เคยทำตอนเป็นเด็กเนาะเราก็ไม่เคยทำเพราะว่าการเดินบิณฑบาตนี่จะเป็น หน้าที่ของพระภิกษุสามเณรใช่ไหมครับ
ใช่ครับแบบ
แล้วน้องสามเณรปันปันเนี่ยมาบวชเนี่ยต้องทำอะไรบ้างพระอาจารย์ให้ทำอะไรบ้างเอ่ย
ลอง แบบตื่นขึ้นมาเองแต่บางทีแบบ
ตื่นกี่โมงครับตื่นกี่โมง
แต่จะ ปกติ ส่วนใหญ่ก็ต้องตื่นตี 5ครับ
ตื่นตี 5แล้วตื่นแล้วทำอะไรเอ่ย
ไปส่งน้ำครับ
ส่งน้ำเลยตอนเช้าส่งน้ำเลยหนาวไหมครับ
ครับ หนาวเหมือนกันครับ
หนาว แล้วสามเณรบิ๊กล่ะครับ ทำอะไรบ้างเอ่ยตั้งทั้งวัน ตื่นตอนกี่โมงครับ
ตี 5ครับ
ตี 5ตื่นแล้วนอนต่อไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่นอนเนาะตื่นแล้วไม่นอนลุกขึ้นมาทำอะไรเอ่ย
อาบน้ำครับ
อาบน้ำเหมือนกันโอ้ปกติอยู่บ้านอาบน้ำไหมลูก
อาบ
ไม่ครับส่วน
ตอนเช้าอาบน้ำไหม
อาบครับ
อาบเสาร์อาทิตย์ล่ะครับ
อาบเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่ผมจะเล่นเกมก่อนที่จะอาบครับ
อ๋อแต่เมื่อเราเป็นเณรแล้วเราตื่นเช้ามาเราส่งน้ำหน้าที่ของเราคือ
ส่งน้ำเป็นอันดับ
อันดับแรกส่งน้ำแล้วหน้าที่ต่อไปที่เรา
สอง
ลองส่งน้ำเสร็จเราต้องทำอะไรครับน้อง
บิณฑบาตครับ
บิณฑบาตน้องบิ๊กล่ะครับเหมือนกันไหมครับ
ไม่ครับ
ได้บิณฑบาตเราไปบิณฑบาตแถวไหนเอ่ย
และบิณฑบาตแถวแถว ชะอำหัวหินนะครับ
สะอำในหมู่บ้านใช่ไหมครับใช่ไหมน้องสามเณรบิ๊กเราบิณฑบาตในหมู่บ้านเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
เวลาบิณฑบาตนี่ญาติโยมทำบุญเยอะไหมครับน้องปันปัน
เยอะครับ
เยอะเหมือนกันครับ
เยอะไหม
เยอะจนกระทั่งผมปวดขาเลยครับ
ภูมิใจไหมลูก
ภูมิใจครับ
น้องสามเณรบิ๊กครับภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจครับ
อ๋อภูมิใจเพราะฉะนั้น ถ้าเราได้บวชเป็นสามเณร ก็จะมีโยมมาทำบุญใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีโยมมาทำบุญเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นเด็กเขาก็ไม่ทำบุญให้เรานะครับอันนี้ถือได้ว่าเป็นกิจของสงฆ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กิจที่เราพึงทำใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วน้องสามเณรปันปันตอนที่บวชอยู่ในโครงการรากแก้วศาสนทายาทเนี่ย มีหน้าที่รับผิดชอบอะไรไหมครับแต่ละวัน
อ๋อมีอยู่ครับแบบส่งตื่นมาแบบ ตื่นมาบางวันก็แบบมีคนปลุกบางวันก็ไม่มีคนปลุกครับ
อ๋อเป็นหน้าที่ที่เรารับผิดชอบเราต้องตื่นเองได้ไหม
ได้ครับ
แล้วมีของไม่มีของที่เราต้องรับผิดชอบเป็นของส่วนตัวไหมครับมีอะไรบ้างเอ่ย
มีครับเตียงนอนครับเตียงนอนครับ
เตียงนอน แล้วน้องสามเณรบิ๊กล่ะครับมีของอะไรไหมที่เราต้องรับผิดชอบรักษาในขณะที่เราเป็นสามเณร
มีครับ
มีอะไรบ้างครับ
ต้องพับที่นอนครับ
ต้องพับที่นอนและอุปกรณ์ต่างๆเรามีไหม
มีครับ
ผ้าเช็ดตัวมีไหม
มีครับ
มีเป็นของตัวเองไหมครับ
มีครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าผ้าเช็ดตัวผืนนั้นเป็นของเราน้องสามเณรบิ๊ก
เพราะพระอาจารย์เขียนชื่อไว้แล้วครับ
เขียนชื่อพระอาจารย์เขียนชื่อไปให้ มีอะไรบ้างไหม
ตัวเลขตัวเลขตัวเลข
น้องสามเณรปันปันมีอะไรที่เราต้องรับผิดชอบหนึ่ง มีขันไหมครับ
มีครับ
มีขันเป็นของส่วนตัวไหม
แปรงสีฟันยาสีฟันและก็สบู่
แปรงสีฟันยาสีฟัน
สามเณรที่ ได้มาชมโลหะปราสาทเนี่ย รู้สึกว่าจะตื่นตาตื่นใจกับ สิ่งแปลกใหม่ที่เขาได้รับ เพราะว่าการที่จะ มา ชม นั้น จะต้องมี เวลาในการนำชมนิดนึง เขาก็ได้โอกาสในการ เดินดูเดินชมก็ เห็นแล้วว่าเขาก็มีความสนใจในเรื่องสถาปัตยกรรม แล้วก็มีการซักถามเป็นระยะไปนะครับ แล้วเขามีความกระตือรือร้นในการที่จะ ศึกษา ในเชิง การถามการตอบแล้วก็ได้ แนวคิดต่างๆตามไปด้วย
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าภายในของโลหะปราสาทจะมีความงดงามอลังการถึงเพียงนี้ แต่ละชั้นแต่ละชั้นก็แบ่งออกไปไม่เหมือนกัน มีทั้งชั้นนั่งสมาธิ ชั้นอ่านหนังสือ ชั้นเดินจงกรม และข้างบนสุดยังสามารถชมวิวทิวทัศน์ได้ 360 องศาอีกด้วยนะครับ และบนยอดปราสาทยังมีพระบรมสารีริกธาตุให้พวกเราได้กราบสักการะอีกด้วย หลังจากที่เดินชมกันได้พอสมควร ก็ถึงเวลาฉันเพลกันแล้ว ซึ่งวันนี้น้องๆจะได้ฉันเพลบริเวณชั้น2ของโลหะปราสาทครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ก็เดินทางกลับมายังธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 เพื่อจะได้เรียนคาบต่อไปในช่วงบ่าย และเรื่องราวที่น้องๆจะได้เรียนรู้ก็คือ วิธีการดูแลอัคคีภัย หรือฝึกการดับเพลิงนั่นเองครับ ไปดู reaction ของน้องๆกัน ว่าจะตื่นตาตื่นใจขนาดไหน ดูท่าทางการจับถังดับเพลิงของน้องๆ โอ้โห ดูเป็นมืออาชีพมากเลยครับ
ต่อไปจะเป็นการจำลองไฟไหม้นะ
ครับ
อาขานี่อยู่ที่อ่างขางก็มีที่อื่นๆก็มีครับ
จังหวัด จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับอืม
ปรากฏว่า พอเลือกได้ปั๊บ กลุ่มนี้มาเลยครับ
อือฮึ
เอาคนอาขา ตีทำพาสปอร์ตต่อวีซ่าส่งไปอยู่ college นั้น
อ๋อ
เรียนภาษากับ คนอาขา4 ปีเลยครับ
อืม ครับครับ
ให้วีซ่าต่อวีซ่าเป็นหน้าที่ของ college นะ
ครับ
นี่ผมกำลังจะบอกว่า ถ้าสมมติว่ามหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งสองแห่ง
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นมหาจุฬามหามกุฏหรือ องค์กรพระธรรมทูตนะครับมีโรงเรียนใช่ไหมครับ
ครับผม อือฮึ
เรียนปีหนึ่งตั้งแต่ปีหนึ่งนักศึกษาของเราจะต้องเจาะเลยว่าจะเป็นพระธรรมทูตนะ
ครับผม
1 2 3จะไปประเทศไหน เป็นคณะเลยเช่นจะมาเบลเยียมภาษาเบลเยียมคืออะไรฝรั่งเศส
อือฮึ
มาเนเธอร์แลนด์
อือฮึ
ภาษาเนเธอร์แลนด์มาเยอรมนีมาสวิตเซอร์แลนด์มาฝรั่งเศส
ครับผมครับผม
ใช่ไหมครับ จะไปไหนก็ตามจะมาไหนก็ตาม เอาคนของที่นี่ที่เป็นเจ้าของภาษานะ ไปสอน
ครับ
พอไปสอนปั๊บ4 ปีพูดได้ไหมครับ
ได้
4 ปีพูดได้
ปีหนึ่งก็รู้เรื่องแล้ว
ครับสมมติว่าใน
อืม
คลาสนั้นมีนักศึกษาอยู่100 คน
ครับ
พระนักศึกษาและนักศึกษาเนี่ย100 คน100 รูปนะครับ แล้วก็แบ่งออกมาแบ่งออกยังไงแบ่งออกว่าฝรั่งเศส5 รูป ใช่ไหมครับ
ครับ
เบลเยียม5 รูปอันนี้เรียนภาษาเดียวกัน
อือฮึ ครับ
เบลเยียมพูดฝรั่งเศสใช่ไหมครับ
ครับ
เนเธอร์แลนด์5 รูป ชัดเจนเลยนะ
อือฮึ
สวิส5 รูป5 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 รูป ประมาณ10 ประเทศ อาจจะ
อือฮึ
10 ภาษา
ครับผม
ผมคิดอย่างนี้ว่าถ้าเราบริหารจัดการอย่างนี้งานพระธรรมทูตเนี่ยจะตื่นเต้นจะสนุกสนาน
โอ้แน่นอนครับ
ท่านพระครูคิดยังไงครับ
ผมว่าเป็นความคิดที่ดีมากเนื่องจากว่าถ้ามาเปรียบเทียบดังที่ท่านพูดถึงมิชชันนารีเนี่ย
ครับ
เขามีองค์กร
ครับ
คนจะไปเผยแผ่ต้องพร้อม
ครับ
พร้อมทั้งภาษาพร้อมทั้งการสนับสนุน คุณไปเลยคุณไปแต่ตัว เรื่องค่าใช้จ่ายฉันจัดการให้
ใช่ครับ
แต่ของเรานี่ถ้าเป็นไปได้อย่างนั้นผมว่างานเผยแผ่จะไปโรดเลยครับ
ครับอันนี้ก็เป็นความหวังท่าน ผู้ชมทุกท่านเป็นสิ่งที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ในขณะนี้ กับท่านพระครูปลัดมงคลวัฒน์ ท่านเจ้าอาวาสวัด เทพเจติยาจารย์จอมทองเชียงใหม่เนี่ย ก็เพื่อที่จะให้ทุกคน ที่ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยมาแต่งงานหรือพระธรรมทูตที่จะมาเผยแพร่ศาสนา ไม่อยากจะให้ใช้คำว่าอดทนอย่างยิ่งสละอย่างยิ่งเสียสละอย่างยิ่งหรือว่า แบบ ตัดหางปล่อยวัดใช่ไหมครับ
ครับ
จนกระทั่ง บางทีเอาตัวไม่รอดหรือ
อือฮึ
รอด ก็แล้วไป
อือฮึ
ถ้าเธอรอดเธอก็ฉันก็มาหา
อืม
<laughs> ถ้าเธอไม่รอดก็ปล่อยไป
อือฮึ
อย่างนี้เราควรจะได้จัดองค์กร ให้บริหารจัดการให้ถูกต้องให้งดงามเพราะว่า ความหวังที่สำคัญของพระธรรมทูต ก็คือความเจริญมั่นคง นอกจากพระพุทธศาสนาแล้วยังมีภาษาไทยศิลปวัฒนธรรมไทยใช่ไหมครับ
ครับ
อาหารไทยคนไทยกิจกรรมทุกอย่าง ที่เป็นไทยๆเนี่ยยกประเทศไทยมาไว้ที่วัด
ครับผมใช่แล้ว
อันนี้แหละจะทำให้เรา
อืม
มีความเข้าใจในความเป็นไทยมากยิ่งขึ้น
อือฮึ
เพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็ได้มาพูดคุยกันพอสมควรแล้วเวลาได้หมดลงพอดี อาตมาภาพทั้งสองขอลาท่านผู้ชมไปก่อนขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่าน ผู้ชมทุกท่านโดยทั่วกันเทอญ